สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับผมเนาะมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของเลขป้าณีนะครับ งวดที่แล้ว เลขของป้าณีครับ มี ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด นะครับ เลขออก สามเจ็ดเจ็ด ล่างออก ห้าศูนย์ ครับผมเนาะบอกเขาครับผม แต่ว่าของป้านีครับผมเนาะ ถ้าผิดแล้วครับผมเนาะงวดต่อไปนะครับต้องเข้านะครับของป้านีครับผม อีกอย่างหนึ่งครับ เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามเลขป้านีให้หน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ปี หกแปด ยังไม่พลาดนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งก่อนครับผมเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำเดี๋ยวให้ดูก่อน สอง มกราคมครับผมเนาะให้ห้าออกห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด มกราคมให้เจ็ดออกเจ็ดเก้าครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับให้ห้าออกห้าหนึ่งครับ แล้วก็ สิบหกครับ สิบหก กุมภาพันธ์ครับให้ห้าออกห้าศูนย์นะครับนี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำเข้าทุกงวดครับผมเนาะปีหกแปดยังไม่พลาดนะครับงวดนี้รอก่อนนะครับผมเนาะ นี่ครับให้ห้าออกห้าศูนย์ครับ มือนี้ครับผมเนาะผมไปหาปูสามแปดมากครับผมปูว่า พหัส ปู่งวดนี้ชอบมากนะตัวนี้นะล่างตัวเดียวนะปู่เน้นมากครับผมเนาะ เดี๋ยวนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ งวดที่แล้วครับปู่สามแปดให้มาครับ นี่ครับบนเด่นที่เจ็ดครับเลขออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับจับคู่บะเขาครับปู่ให้ห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดสองครับผมเนาะเข้าเลขวิ่งครับ ล่างครับเด่นที่เก้าครับผมเนาะตะวาปูวาเด่นเก้ารองศูนย์นะครับแต่ว่าปู่ชอบเก้าครับผมเนาะปูวาถ้าเก้าห้าไม่มาจะมาที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับของปู่สามแปดนะครับ งวดนี้ครับผมเนาะผมไปหาปูมาแล้วครับผม ไปหาปู่สามแปดมาแล้ว นี่ครับ ปู่สามแปดครับงวดนี้นะครับบนครับเด่นที่แปดครับจับคู่ครับแปดศูนย์ แปดสามครับหกศูนย์ หกสามนะครับเน้นที่ แปดศูนย์ แปดสามครับ ล่างครับเด่นสองรองหนึ่งครับจับคู่ให้ครับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ด เจ็ดสองปูวางวดนี้ชอบมากครับผมเนาะก็คือเจ็ดสองครับผมปูวาเฝ้าไปหาซื้อเด้อครับผมเนาะนี่ครับ กับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมากระตามได้มากระพานครับผมนี่ครับ ของปู่สามแปดนะครับ แล้วก็ มาลงให้ดีกว่าของ เอฟ ซี ระยองครับผมเนาะ เอฟ ซี ระยองครับงวดที่แล้วนะครับ บนไม่เข้าครับผมเนาะล่างครับเด่นที่ศูนย์จับคู่ให้ที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเข้าที่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์นะครับเพิ่นว่าเพิ่นถูกล่างครับผมเนาะห้าศูนย์ครับหนึ่งแสนนะครับนี่ครับ ของ เอฟ ซี ระยองครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ของ เอฟ ซี ระยองครับบนครับเด่นที่สองรองสามครับชุดสามตัวครับแปด สอง ห้า แปด สาม ห้าครับเน้นที่แปด สอง ห้าครับชุดสองตัวครับสอง ห้า สาม ห้าเน้นที่สอง ห้าครับล่างครับเด่นที่เจ็ดกับเก้าครับจับคู่ครับเจ็ด สาม เจ็ด เก้า เก้า สามนะครับเน้นที่เจ็ด เก้าล่างครับนี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอนะครับของ เอฟ ซี ระยองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม คลิปนี้ครับพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาแนวทางของเลขป้าณีนะครับเลขป้าณี เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ เลขป้าณีครับ เลขป้าณี งวดนี้ได้มาแล้วครับผมเลขป้าณีครับมี เจ็ด แปดครับ เจ็ด แปดครับ ศูนย์ หนึ่งครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ สี่ห้าครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอนะครับเอาของเลขป้าณีครับผมเนาะ ลงวันที่ก่อนงวดนี้วันที่ เลขออกสัญจรครับผมเนาะงวดนี้สัญจรที่จังหวัดพังงานะครับ วันที่หนึ่งทับสามทับหก แปดครับ งวดนี้เลขสัญจรที่ จังหวัดพังงานะครับ นี่ครับ เลขป้าณีงวดนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าครับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้า สำหรับใครที่รอเลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับรอก่อน เดี๋ยวตามให้ครับผมเนาะ เดี๋ยวตามให้นะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ปีหกแปดยังไม่พลาดนะครับเขามาแล้วซีงวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้มาที่ห้าครับออก ห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดู ของ หนึ่งคาแคร์ นี่ครับพี่หนึ่งคาแคร์นะครับงวดที่แล้วครับ เด่นที่เก้ากับศูนย์ครับเก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าครับเข้าที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ ถ้าใครรอขอเป็นหนึ่งคาแคร์รอก่อนนะครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เน้นย้ำกับของปู่สามแปดหน่อยปูว่าครับผมเนาะนี่ครับบอกผมก่อนกลับมาครับผมเนาะปูว่า พหัสอย่าลืมสื่อเด้อสองเจ็ดนะปูว่าครับผมเนาะ ชอบมากก็คือสองเจ็ดล่างนะครับของปู่สามแปดครับ แต่ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม